สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีโจทย์อยู่ว่าถ้าแกน Class-D คุณร้อนคุณจะแก้ไขยังไงนะครับวันนี้เรามีคำตอบนะครับผมเพราะว่าตอนนี้แกน Class-D เราปาไปเท่าไหร่เนี่ย100 องศาแล้วครับผม มันร้อนซะเหลือเกินนะครับมันส่งผลเสียต่อ ความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับความร้อนสะสมทำให้อุปกรณ์มันเสียหาย เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ เนี่ยโดยรอบนะครับผม ไอตัว C พวกเนี้ยมันก็จะร้อนนะครับผม มันจะเสื่อมเร็วขึ้นนะครับ ผมมีวิธีแก้ ไปดูกันเลยครับผมต้องเริ่มต้นจากตัวไหน สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับ เพาเวอร์แอมป์คลาสดีนะครับผม วันนี้เรามีอาการ ยอดนิยมมาแชร์กันนะครับสำหรับตัว Class-D นะครับผมอันนี้เครื่องปกตินะครับ ผมแก้ไขปกติแล้วแต่ว่ามันมีอาการหนึ่งนะครับผมก็คือแกน Class-D มันร้อนมากนะฮะ ดูร้อนขนาดไหนนะครับ เนี่ยนะครับผม80 องศา มันร้อนจริงๆนะครับผมแต่ว่าเฟสพวกนี้ มันก็จะอุ่นตามไปด้วยนะครับเพราะว่า ตัวแกนนะมันสะสมพลังงานมากเกินไปมันไม่ยอมปล่อยมาให้กับตัวลำโพงของเรานั่นเองนะครับผม โดยที่ความถี่มันก็ปกตินะเท่าที่ผมเช็คนะครับผม อันนี้คลิปนี้เราจะมาแชร์กันว่า มันจะมีวิธีแก้ยังไงสำหรับตัว คลาสดีที่มีอาการแกนร้อนนั่นเองนะครับความถี่ของตัว คลาสดีตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 100K นะครับผม140K นะตอนนี้นะครับผม อันดับแรกนะครับเดี๋ยวจะต้องถอดแกนเนี่ยมาวัด ค่าความจุของมัน ดูว่ามันตอนนี้มันปกติหรือเปล่าหรือว่ามัน แกนมันอิ่มตัวเร็วเกินไปนะครับผมทำให้มันร้อนนะครับ ปกติมันจะไม่ร้อนขนาดนี้นะครับผม ถ้ามันสมบูรณ์แบบนะครับ แต่อันนี้คือมันร้อนแบบจับไม่ได้80 องศานะครับ ร้อนมากนะฮะขนาดตัวแคมรัดนะครับผมที่เป็น cable tie รัดมันก็ยังขาด กรอบแตกออกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาแก้กันครับผมตอนนี้ผมก็ถอดแกนนะครับแกน Class-D มาแล้วนะครับเดี๋ยวมาวัดให้ดูว่า ค่า ความเหนียวนำเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับแกนตัวนี้นะครับ มันปกติหรือเปล่านะครับ ครับ แล้วก็จะหนีบ กับตัวนี้ นะครับผม แล้วกดเทสนะครับ ค่าความเหนียวนำตอนนี้อยู่ที่ นี่นะครับผม50ไมโครเฮนรี่นะครับผมหรือ 0.05 มิลลิเฮนรี่นั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าได้นะเพราะว่า วงจร Class-D เนี่ย ตัวแกนน่ะก็จะอยู่ประมาณ10ไมโครเฮนรี่ถึง100ไมโครเฮนรี่เลยนะครับผม อันนี้ลองเทียบกับแกนอื่นลองดูนะครับผมอันนี้แกนเดิมของตัวบอร์ดแกน ของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเทียบกับหลายๆแกน เพราะว่าตอนนี้เรามีเยอะเลยนะฮะ หลายรุ่น หลายแบบ อันนี้รื้อมาจากตัว power supply นะครับผม เป็น choke filter หรือว่า noise filter นั่นเองนะ อันนี้จาก Class-D M Blast นะครับผม ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ โอ้ ตัวนี้90ไมโครเฮนรี่นะครับผม หรือตีอาจจะเป็น100เลยก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้บ้างนะฮะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผม เหมือนกันเลยนะฮะ ตัวนี้ล่ะ คือแต่ละแกนนะเขาออกแบบมากับ วงจร matching กับวงจร low pass filter นะ high pass filter นะครับผมก็จะมี C coupling ลงกาวนะครับผม แล้วก็ match กับความถี่ด้วย ตัวนี้ก็เหมือนคล้ายๆกับตัวนี้นะครับผมอันนี้ ประมาณ60ไมโครเฮนรี่นะครับ และตัวสุดท้ายเนี่ย อันนี้ถอดจาก แกน Class-D ของบอร์ดจีนนะครับผม บอร์ดเวอร์เทคพวกนี้นะครับผม จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็ noise filter นะครับว้าว สูงมากนะครับผมเห็นไหม300ไมโครเฮนรี่นะครับผม เยอะจริงๆ ปัจจัยนะครับก็คือ 1. จำนวนรอบของ ทองแดงนะครับแล้วก็แกน นี้นะครับผมแกน toroid หรือ ferrite นะครับผมที่เขาใช้กันนะครับผม toroid คือรูปทรงนะครับเป็นวงกลมนะครับผมที่เรียกกันแต่ว่าแกนที่นำมาใช้น่ะ มันจะเป็นแกน ferrite นะครับผมถ้าเป็นแกนเหล็กจะใช้กับความถี่ต่ำนะครับ อย่างเช่นหม้อแปลง ไอตัว50 เฮิรตซ์นะครับผม อันนี้มีเฟอร์ไรต์หมดนะครับผม ก็เหมือนเป็นแม่เหล็กอย่างอ่อน พูดง่ายๆนะครับผม คือถ้าเราแม่เหล็กมาดูดเนี่ย มันก็จะไม่ดูดนะ งั้นเดี๋ยวผมจะลอง ใช้แกนพวกนี้นะครับผม อันที่ว่า ประมาณ 90 ไมโครเฮนรี่เนี่ย มาใส่ลองดูนะครับผม ว่ามันจะมีการร้อนหรือเปล่านะ ตอนที่ผมเปิดทิ้งไว้เนี่ย ผมไม่ได้ต่อสัญญาณอะไรทั้งสิ้นนะ จ่ายแค่ไฟเข้านะครับ แกนก็อุ่นอุ่นอุ่นเรื่อยๆจนร้อนนะ ตอนนี้ ปาไป 80 องศา เดี๋ยวมาดูแกนตัวอื่นบ้าง ว่ามัน จะได้ผลหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอทดลองกับ ตัวนี้เลยก็ได้นะครับผม ตอนนี้ผมก็ยัดแกนคลาสดีเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็จะใหญ่กว่าแกนเดิมนิดนึงนะครับผม มันอ้วนกว่านะครับผม แต่ว่าความหนาเนี่ย ตัวนี้จะหนากว่า เพราะว่า เขาใช้อย่างนี้ครับผม ก็คือ เอาแกน2ตัวในประกบกันนะครับผม เพื่อให้ ได้ค่าความจุที่ต้องการนะครับผม ก็แล้วแต่จะดีไซน์หรือว่าออกแบบของแต่ละบริษัท หรือว่าแล้วแต่โรงงานนะครับ อันนี้เราจะมาเทสดูว่า มันจะ ร้อนไหมนะฮะ ตอนนี้ก็ยังโอเคนะ เพราะว่าเราเพิ่งจ่ายไฟเข้าไป ยังไม่ เห็นความผิดปกติอะไรนะครับ ไฟเลี้ยงเกต 4 โวลต์นะครับผม เดี๋ยวเราจะปล่อยมันไว้สักพักนะครับผม เพื่อดูว่า ผ่านไปสัก10 นาทีเนี่ย มันจะร้อนไหม ตอนนี้ก็วิ่งอยู่แค่ 38 นะครับ 38 องศาเองนะครับผม แต่ตัวแกนเดิมเนี่ยแป๊บเดียวขึ้นปาไป 40 50 วิ่ง ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าแกนนี้จะโอเคไหมนะฮะ ถ้าค่าความ เหนียวนำตัวนี้โอเค 1เราจะพันแกนตัวนี้ใหม่นะครับผม สำหรับตัวนี้เนี่ย สาเหตุที่มัน ค่าความจุลดลงก็คือ 1 ค่าฟลักซ์แม่เหล็กข้างในตัวแกนเฟอร์ไรต์นี่มันเสื่อมสภาพนะครับผม ถ้า สาเหตุหนึ่งก็คือ มันช็อตรอบ ถ้าเป็นเกี่ยวกับทองแดงนะ ทองแดงมีกรณีเดียวคือมันช็อต แต่ตัวนี้เราไม่เห็นว่ามันมีการช็อตนะ แต่เห็นแค่ว่ามันร้อนนั่นเองนะฮะ สีเข้มๆนี่คือ แล้วแต่ทองแดงของแต่ละบริษัทแล้วแต่โรงงานนะฮะที่ผลิตออกมา จะมีความเข้ม สีที่แตกต่างกันไปนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปร่วม10 กว่านาทีแล้วครับผมเดี๋ยวมาดูว่า มัน ขึ้นไปแค่45นะครับผม แต่ตัวเก่าเราเนี่ย ไอ้ก้อนเนี้ยปาไป80ครับ เนี่ยจับได้นะครับผม ตัวนี้ผมก็เปิดเพลงเข้าไปด้วยนะ เพราะผมอยากเทสดูว่ามันจะร้อนขึ้นขนาดไหนนะ แต่มันวิ่งแค่45เองนะครับผมแล้วก็เสียงก็ออกโอเคด้วยนะฮะ งั้นนะครับผม แกนนี้สงสัยใช้ไม่ได้แล้วนะครับผม งั้นเราคงก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมหนึ่งวิธีแก้ไขนะครับ เอาสัญญาณนี้ออกก่อนแล้วกันนะครับมา พูดเรื่องตัวแกนกันต่อนะครับวิธีแก้ก็คือ เราจะรื้อนะครับ เนี่ยทองแดงออกนะครับ แล้วลองพันดูนะครับพันเข้าไปใหม่ดูนะครับ ว่า มันจะ กลับมาได้เหมือนตัวนี้ไหมนะครับผมเพราะตอนนี้มันมีแค่ นะครับค่าความจุมันได้แค่50ไมโครเฮนรี่เท่านั้นเองนะครับแต่ตัวนี้ได้ประมาณ90ถึง100ไมโครเฮนรี่เลยนะครับ ฉะนั้นแล้ว มี2 way ครับผม ยัดแกนตัวนี้เข้าใส่แทนนะครับผม ตอนนี้ผมถอดมาจากตัวที่ใช้งานได้นะฮะเพื่อมาเทียบดูนะครับผม ว่ามันจะโอเคหรือเปล่า อีกตัวหนึ่งที่ผมจะทดลองนะครับอันนี้คือ ถอดมาจากตัว บอร์ดเก่าแล้วนะผม ไม่ได้ใช้แล้วนะ วิธีที่ง่ายก็คือเอาตัวนี้มาใส่นะครับผมแต่เรายังไม่รู้ว่ามันจะโอเคไหมนะ ส่วนตัวนี้ สมมุติใครไม่มีแกนนะครับไม่มีแกน มาเปลี่ยนนะครับผมก็ใช้วิธีการ พันใหม่โดยการหาแกนมาใหม่นะครับผม แกนก็มีหลายรุ่นหลายเบอร์นะ อันนี้ต้องเลือกเอานะครับผม ก็ตัวนี้เป็นเบอร์ที่ผม ใช้นะครับผม A60-360 นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ นะครับสำหรับแกนตัวนี้เลย ก็เป็นรุ่นนี้นะครับผม MS 570นี่นะครับ157075นะครับ มันมีหลายเบอร์หลายขนาดนะครับผม พวกนี้สำหรับแกน Class-D โดยเฉพาะเลยนะครับผม ก็เลือก หามาใช้กันได้นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอลองตัวนี้ก่อนนะครับผมถ้าโอเคก็คงจะยัดตัวนี้แหละฮะ เพราะว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดไม่เสียเวลามาพันใหม่นะครับผมอันนี้ก็จะพันสำรองไว้นะครับ แต่ถ้าเราพันเข้าไปใหม่แล้วค่า ความจุนะครับหรือว่าค่าความเหนี่ยวนำเนี่ยมันยังได้เท่าเดิมแสดงว่าแกนใช้ไม่ได้นะครับผม ฉะนั้นต้องหาแกนใหม่นะฮะ เพราะว่านี่เราพันแค่ทองแดง ทองแดงก็มีส่วนไหมมีส่วนแค่นิดนิดนึงก็มีส่วนนะครับ ถ้าใครอยากทดลองนะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนใส่แกนนี้ลองดูนะ แกนที่2เสียบเข้าแล้วเรียบร้อยนะครับผมบัตรคีย์เรียบร้อยจ่ายไฟเข้าแล้วนะครับผม ก็ ปล่อยเครื่องมันรันต่อไปครับผมอันนี้นะครับไฟเขียวนะฮะ ความร้อนขึ้นไหมนะฮะ ก็ขึ้นนะฮะตัวนี้ เราจะทิ้งมันก่อนนะครับผม ปล่อยมันรันไปสักพักนะครับผมเดี๋ยวเรากลับมาวัดกันใหม่นะฮะ วันจะปาไป80เหมือนตัวเมื่อกี้ไหมนะฮะ รันมาเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็ มีความร้อนขึ้นมาประมาณ60องศานะครับผม59นะครับ แต่ขออย่าไปถึง80แล้วกันนะครับสำหรับแกนตัวนี้นะครับผม หลังจากที่เราปล่อยเครื่องรันผ่านไปนะครับผม สำหรับตัว คลาสดีตัวนี้นะฮะ มาจับแกนดูก็โอ้โห เหมือนเดิมครับผม ปาไปเกือบ70องศา นี่นะครับ มันร้อนจริงๆนะครับ แกนแบบนี้คงไม่รอดแล้วครับผม นะครับ งั้นผมจะขอ copy แกนของ M-Blast ตัวนี้นะครับผม โดยผมมีแกน ไว้ทดลองอยู่2แกนนี่นะฮะ เดี๋ยวจะพันแล้วก็มาใส่ลองดูนะครับผม แต่คลิปนี้คง พันให้ดูไม่ทันนะครับผม เพราะว่าใช้เวลาค่อนข้างนานแล้ว แต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพันให้ดูเดี๋ยว เราจะมาพิสูจน์ดูก่อนว่า2แกนเนี้ย ฟ้ากับดำเนี่ยอันไหนเจ๋งกว่ากันนะ แต่ละเบอร์นะครับผม นี่ละ นี่ เราจะมาพิสูจน์กัน อันไหนดี อันไหนที่จะเหมาะกับแกนคลาสดีนะครับผม ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ เนี่ยนะครับผมพันเรียบร้อยนะครับผมแกนดำนะ ส่วน แกนนี้ผมยังพันไม่เสร็จนะครับผม ลองดูแกนนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าได้ก็โอเคนะครับผม เนี่ยกับตัวเดิม ไม่ใช่สิตัวเดิมคือตัวนี้ นะครับแต่เราเห็นว่าตัวนี้มันโอเคนะครับเราเลยจะใส่แกนนี้เข้าไปนะครับผม โดยจะมาวัดเดี๋ยววัด ค่าความเหนียวนำลองดูนะครับมันจะ โอเคไหม สำหรับตัวนี้นะครับผม น่าจะได้สัก 0.09 นะอันนี้เดิมนะครับผม ที่เราไป copy เนี่ยนะครับผม 0.09 มิลลิเฮนรี่นะครับ ตัวนี้ก็ควรจะได้เท่าๆกันนะ ไปเลยไปเลยนะฮะ โอเคงั้นไม่รอละ รีบใส่เลยแล้วกันนะครับผมจะได้ปิดจ็อบนะครับ หัวแรงก็จะมาพังอะไรตอนนี้เนี่ย น่าจะโอเคแล้วครับผม ยัดเข้าเลย นี่ โอเค ยัดเข้าไป โอเคต่อไปครับ โอเคครับต่อไปครับ ก็ไม่เร็วนะ ไฟเขียวละ นี่นะครับ เดี๋ยวปล่อยให้มัน ทำงานของมันไปนะครับเดี๋ยวค่อยมาวัดว่ามัน ใช้ได้หรือเปล่านะครับผมตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่37 38ยังปกติอยู่นะครับ ต่อครับหลังจากที่ผมรันเครื่องทิ้งไว้นะครับดูความร้อน ของแกนสิครับ เย็นฉี่แล้วครับผมประมาณ42องศานะครับผม นี่แหละ ผมถูกใจสิ่งนี้ครับผม นี่ดืดดืดดืด สรุปแล้วนะครับผม ถึงแม้เราจะได้ค่าความเหนียวนำที่เราวัดได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ยังร้อนเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ อันนี้ค่าต่ำลง นะแบบของเดิมเลย ก็ยังร้อน แต่สรุปคือ หัวใจหลักคืออยู่ที่แกนนะครับผม แกนตัวนี้นั่นเองนะครับผม หัวใจหลักของตัว Class-D นะครับผมที่จะทำให้วงจรนะครับของเรามันเย็นนะครับแล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมไม่ร้อนนะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ สรุปได้ว่าการวิธีแก้ แกนร้อนนะครับผมหรือว่ายืดอายุการใช้งานของตัว Class-D นั้น หัวใจหลักก็มีตัวนี้ด้วยนะครับผมแกน low pass เนี่ยนะครับผม จะช่วยให้ ตัว Power Amp Class D ของเรานั้นนะทนทานนะครับแล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับไม่ร้อนไม่กินไฟนะครับผมเฟสเย็นนะครับผม ก็ลอง ทำตามดูได้นะครับผมหาแกนมาลองใส่เทียบลองดูนะครับ ถ้าใครมีเวลานะอันนี้เรามีเวลาไม่ค่อยเยอะนะครับผมก็เลยทำให้ดูได้ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์นะครับกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับวิธีการแก้ Class-D แกนร้อนนั่นเองนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ เราจะทำอะไรกันต่อนะครับผม ส่วนถ้าใครนะครับสนใจในการ วิธีพันแกนนะเดี๋ยวผมถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะหาวิธี ทำให้ดูนะครับผม ก็ขอโทษทีนะครับสำหรับอันนี้เราได้แค่แกนดำนะครับผมแกนฟ้าเรายังไม่ได้ลองนะครับผม เรามีตอนนี้งานเยอะมากนะครับผมทำไม่ทันเลยก็เลย ทำให้ดูให้ประมาณนี้นะครับผมว่า เราสามารถแก้ไขได้โดยวิธีนี้นะครับผม สำหรับคลาสดีแกนร้อนอย่างนี้นะครับผม โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ